วันลอยกระทงที่ผ่านมาเราไปลอยกระทงกันที่ตำหนักน้ำชลบุรีกันค่ะ ก่อนจะไปลอยเราก็แวะเติมพลังกันก่อนป๊าป๊ากินเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ น้องพอสกินเป็นกะเพราหมูกรอบ นี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่หมูนะคะ อยู่ที่หน้าศาลชลบุรีใกล้ๆกับที่เราไปลอยกระทงกันค่ะ พอกินข้าวกันเสร็จเราก็ไปเดินเลือกซื้อกระทงกันค่ะ ที่นี่มีร้านกระทงเยอะมากจนเราเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเลือกร้านไหนดี แต่มาสะดุดตาร้านนี้เพราะราคาถูกกว่าร้านอื่น แล้วก็สวยมากๆค่ะ น้องพอเลือกเป็นกระทงลายดอกไม้นะคะ ทีแรกแม่คิดว่าน้องพอจะเลือกเป็นกระทงลายกระต่ายกับเต่าซะอีก น้องพอบอกว่ากระทงเนี้ยสวยมากๆเลยครับ น้องพอชอบ เรามาถึงงานลอยกระทงตอนช่วง6 โมงเย็นค่ะ แต่ดูรู้สึกว่าจะมืดมากเลย เพราะวันนี้เป็นวันจันทรุปราคา พอมาถึงงานเขาก็เริ่มจุดพลุกันพอดี เป็นพิธีเปิดงานแล้ว เร็วกว่าที่เราคิด นึกว่าเขาจะจุดพลุกันช่วง2 ทุ่มซะอีก
กลัวเหรอ
มีคนกลัวเสียงพลุแล้วหนึ่งก็เลยหลบไปที่หลังป๊าป๊าบอกว่านึกว่าเป็นเสียงระเบิด
กลัวเสียงระเบิด
ทีแรกนึกว่าน้องพอดแกล้งแม่ซะอีกว่ากลัวเสียงพลุ
จบยัง จบแล้ว
พอดูพลุจบแล้วเราก็ไปลอยกระทงกันค่ะ ภายในงานก็จะมีไฟแบบนี้แทบทุกจุดเลย เอาไว้สำหรับจุดธูปเทียนสำหรับลอยกระทงกันค่ะ กว่าจะหาจุดลอยกระทงได้ก็เดินรอบสระน้ำอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าคนเริ่มเข้ามากันเยอะแล้วนะคะป๊าป๊ากลัวว่าน้องพอสจะตกน้ำก็คอยจับน้องพอสไว้ตลอดเลย ก่อนจะเริ่มลอยน้องพอสก็อธิษฐานก่อนนิดนึง แล้วก็เริ่มลอยได้จ้า ช่วงที่ลอยยังเป็นช่วงหัวค่ำกระทงยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ยังมีพื้นที่ให้เราลอยได้อยู่ ถ้าเรามาตอนช่วงดึกนะคะ เราก็จะไม่มีที่ลอยกระทงเพราะกระทงจะเยอะเต็มสระไปหมดจนไม่มีที่ลอยค่ะ ที่ชลบุรีมีที่ลอยกระทงหลายจุดมากเลย แล้วแต่ว่าเราจะสะดวกที่ไหน ที่จริงเราอยากไปลอยกันที่ทะเลบางแสนนะคะ แต่ว่าถ้าไปช่วงนี้รถจะติดมากแล้วค่อนข้างออกมายากค่ะ ก็เลยเลือกมาลอยที่นี่เพราะใกล้บ้านที่สุดแล้ว แล้วก็คนไม่เยอะด้วย ไปมาสะดวกกว่าที่จะไปลอยกันที่ทะเลค่ะ น้องพอดขอดูกระทงสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าอยากรู้ว่ากระทงของตัวเองที่ลอยจะลอยได้ไกลขนาดไหนแล้วเราก็กลับบ้านกันเลยค่ะ